ใครได้ดูแมนยูเจอไบรตันไหมครับ มันจะมีจังหวะลูกหนึ่งอ่ะที่ไบรตันได้ประตูนะครับจากการทะแยง 1-2 นะครับ แล้วก็แมนยูก็โดนไปนะครับ เราจะเห็นไหมว่าแนวคิดที่ผมทำให้ทุกคนดูอ่ะในยุโรปเขาใช้กันเต็มไปหมดเลย ผมไม่รู้นะว่าเขาเห็นภาพแบบนี้ในหัวของเขาหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆเขาต้องถูกสอน ดังนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งสำคัญอย่างมากนะครับ เราจะได้รู้นะว่าเฮ้ยเวลาเราเจอทีมแบบทีมที่เหนือชั้นทีมเก่งทีมยุโรปเนี่ย เขาจะเล่นอย่างกับเรา เรายืนเป็นแผงๆอย่างนี้ใช่ไหมเราคิดว่ายืนเกมรับดีใช่ไหมเราคิดว่าเขาเจาะไม่ได้ใช่ไหมไม่ใช่ครับเขาเล่นแบบนี้เห็นไหมมันอาจจะแบบเป็นอะไรภาพที่หลุดอะไรหลุดกรอบในการที่เราจะดูคลิปออกไปนะครับแต่จังหวะนี้เห็นไหมที่แบบผู้เล่นไบรตันเจอแผงเกมรับผู้เล่นแมนยูเขาทำไงอ๋อเจอแผงเกมรับผู้เล่นคู่ต่อสู้แมนยูอย่างนี้ทำไง เห็นเป็นไงครับทะแยง 1-2 แม้ว่าการทะแยงครั้งที่2เนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบเอาชนะแผงเกมรับจนไปถึงให้กับกองหน้าไปให้แดนหน้าเขาทำประตูได้เลยโดยตรงเพราะอะไรเพราะว่าผู้เล่นแผงเกมรับของแมนยูก็แบบยืนกว้างหน่อยยืนแบบพยายามปิดริมเส้นไม่ให้แบบทะแยงครั้งที่2ง่ายๆถูกไหมแต่อะไรครับเขาก็ทะแยง 1-2 มาในพื้นที่บริเวณนี้เห็นไหม จากนั้นเนี่ยก็ให้ผู้เล่นที่แบบวิ่งสอดมาวิ่งเติมขึ้นมาเห็นไหม มาอะไร มาทะแยงเพิ่มอีกจังหวะนึงเห็นไหมปกติอะผมจากภาพแนวคิดเนี้ยปกติต้อง 1-2 ใช่ไหม2จังหวะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ ถูกป่ะแต่คราวเนี้ยพอทะแยงไปแล้วเนี่ย มันไม่สามารถที่จะแบบเอาบอลเนี่ยไปให้ผู้เล่นแดนหน้าได้เพราะว่าไงเพราะว่าผู้เล่นแผงแล้วผู้เล่นแมนยูเนี่ย เขาตามมาไว้เขาปิดช่องริมเส้นดีเขาก็เลยเติมผู้เล่นมาตรงนี้อีกคนนึงเห็นไหม สอดมานะครับแล้วก็ทะแยงที่2ไป เห็นไงเราเห็นไหม แล้วก็นำไปสู่การได้ประตูทุกคนน่าจะเห็นแล้วนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างซึ่งหลายคนก็จะไปมองที่ว่าเฮ้ยผู้รักษาประตูแมนยูผิดพลาดโอนาน่าพลาดอย่างนั้นอย่างนี้แต่ผมอยากจะโฟกัสที่ตรงนี้เนาะป่ะ แน่นอนความผิดพลาดก็ส่วนหนึ่งแต่ผมอยากให้เห็นถึงรูปแบบการเล่นไง ว่าเนี่ยดูสิโอ้โห คือนอกว่าเล่นไปเล่นมาสุดท้ายได้แบบนี้ได้รูปแบบนี้ในการที่จะแบบเอาชนะแผงเกมแล้วก็ทำประตูดังนั้นเนี่ยนี่คือแนวคิดนะที่ทำให้เรารู้ว่าเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ย ระบบการคิดในการเล่นบอลถึงสำคัญไงเจออีกฝ่ายแน่นเจออีกฝ่ายยืนแน่นอย่างนั้นอย่างนี้อีกฝ่ายเร็วกว่าอีกฝ่ายตัวใหญ่กว่าไม่เกี่ยวนะครับ มันมีความเกี่ยวข้องบ้างแต่ผมอยากให้บอกว่ามันไม่เกี่ยวเพราะสุดท้ายแล้วอะเราก็ต้องอะไรครับเราก็ต้องเอาชนะสถานการณ์ที่ยากแบบนี้ให้ได้อยู่ดี เราคงจะไม่อยากจะแบบคู่ต่อสู้เป็นแผงคู่ต่อสู้ตัวใหญ่กว่าจบแล้วโอ้โหแพ้แล้วไม่ต้องแข่งหรอกอย่างเงี้ย ไม่ใช่ถูกไหมเราต้องแสดงถึงอะไรครับความสามารถที่แท้จริงความสามารถที่ซ่อนอยู่ในตัวเราที่ผมบอกไงว่าแบบมันเป็นเรื่องของระบบการคิดน่ะ แน่นอนนะฟุตบอลมีอะไรมากกว่านั้นผมรู้เกมรุกเกมรับเราไปลุกรับคำศัพท์ฟุตบอลนู่นนี่นั่นแท็กติก วิชาการกีฬาร่างกายใช่แต่ เรื่องของความคิดเนี่ย เราเห็นหรือเปล่าล่ะ เราเห็นอย่างเงี้ยเรารู้แล้วใช่ไหมว่าเวลาที่เราเจอทีมพวกเนี้ย เราก็จะโดนแบบนี้แหละ เราต้องเตรียมรับมือหรืออะไรครับเราไปเจอทีมระดับยุโรปเราก็สามารถเล่นแบบนี้ได้ เราก็จะมีกระบวนการคิดหรือรูปแบบที่มากกว่าที่เราเห็นในภาพโอเคป่ะหลายทีจะวิเคราะห์อ๋อเพราะอย่างนั้นอย่างนี้ เพราะอะไรแมนยูเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เพราะอีกฝ่ายเล่นแท็กติกนี้วิ่งสอนมาอย่างนี้ มันเป็นแค่สิ่งที่เห็นในตรงหน้าแต่ถามว่าถ้าไม่ใช่แบบเนี้ยถ้าไม่ใช่แผนเนี้ยถ้าไม่ใช่วิธีเนี้ยทำไง เราก็คิดไม่ออกถูกไหมเราก็แบบอย่างนี้หรือเปล่าอย่างนี้หรือเปล่าแต่ใครที่ติดตามผมมานานและเรียนรู้เรื่องระบบการคิดเอาชนะแผนและคู่ต่อสู้นะครับทิศทางไปทิศทางมุมลิงชิมบนสนามใหญ่ ทุกคนจะเห็นความไหลเรื่องของความคิดของเราความสามารถของเราที่แบบเฮ้ยอ๋อมันไม่ได้แล้วโอเคงั้นทำอย่างนี้งั้นฉันเลื่อนเส้นงั้นฉันคืนแล้วอย่างนี้พอฉันแบบอย่างนี้แล้วเราจะรู้ตัวเราจะอยู่ในเกมตลอด ไม่ใช่แบบส่งบอลปุ๊บว่างแล้วเอาตัวรอดโอเคป่ะ เราจะอยู่ในเกมตลอดนะครับเราจะสามารถเป็นผู้นำในเกมได้ชี้เพื่อนเฮ้ยส่งอย่างนี้ได้นะเฮ้ยคืนมาอย่างนี้ได้เฮ้ยอย่างนี้ได้เฮ้ยเราขยับไปนี้เองเลย โดยที่เรารู้ตัวถูกไหม เรารู้สึกว่าเรามีส่วนร่วมกับเกมมากขึ้นเรารู้สึกว่าแบบเราเล่นเต็มที่แล้วจริงๆถูกป่ะ และที่สำคัญพอพลาดขึ้นมาหรือเราเสียประตูหรืออะไรไงอย่างเงี้ยหรืออีกฝ่ายแบบเฮ้ยทำไมอีกฝ่ายตึงจังอะไรเงี้ยอีกฝ่ายเก่งจัง เราดูแล้วใช่ไหมว่าแบบอ๋ออีกฝ่ายเก่งเพราะว่าเขาใช้การออกข้างเลเส้นอ๋อเขาแบบเลเส้นในการยิงกระชากลักลุยเดียวๆเลยมีความเร็วอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายก็เปิดกลับเข้ามาแค่นี้เองอะไรแบบนี้โอเคป่ะเราจะอ่านเกมออกทั้งหมดโอเคไหมเราจะไม่แบบเฮ้ยอีกฝ่ายมาได้ไงเนี่ยโอ้โหอีกฝ่ายเร็วจังเฮ้ยอีกฝ่ายอย่างนั้นอย่างนี้ ผมถึงบอกไงว่าการมองรอบตัวให้เห็นผู้เล่นให้คู่ต่อสู้เพื่อนอะไรทั้งสนามให้เห็นทั้งเกมอะสำคัญ เราจะได้รู้ไงว่าเฮ้ยเราชนะเพราะอะไรเราแพ้เพราะอะไรแล้วจะแก้ยังไง ไม่ใช่มารอโค้ชแก้เกมนะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างอย่างดีนะครับเนี่ยง่ายๆคือเนี่ยที่ยัง 1-2 แล้วถ้าเกิดไม่ใช่ 1-2 ทำไงได้บ้างทุกคนลองคิดสิ และอีกภาพหนึ่งนะครับเป็นภาพที่น่าสนใจนะครับที่ผมคิดว่าเอามาให้ทุกคนดูน่าจะดีนะครับก็คือ จังหวะที่ผู้เล่นไบรตันเนี่ย ทีมไบรตันแบบทำประตูนะครับแล้วเนี่ยมิโตมะเนี่ยก็แบบวิ่งสอดไปทำประตูได้ มันไม่ใช่ความผิดพลาดของผู้เล่นเกมรับแมนยูนะครับ ไม่ได้โดยตรงนะครับเนี่ยเขาก็ตามอยู่เห็นไหมผู้เล่นเกมรับแมนยูเขาเนี่ยเบียดวิ่งตามชิดติดตัวเลยเห็นป่ะ แต่เป็นไงครับมิโตมะก็ยังยื่นอะไรยื่นเท้ายื่นขามาแบบแตะบอลเข้าประตูจนได้เห็นป่ะ นี่คือความเข้มข้นและความละเอียดจริงๆนะครับ เราจะรู้เลยว่าเฮ้ยเวลาที่เจอทีมระดับเอเชียเฮ้ยเวลาที่เราเจอทีมระดับยุโรปนี่แหละที่เราจะเจอ มันไม่ใช่แค่แบบเขาหลุดมาโล่งๆแล้วอะไรเราตามไปอย่างดีแล้วแบบจะป้องกันได้จะ ลดอะไรลดการเสียประตูทำให้อีกฝ่ายเล่นยาก บางทีนะครับอีกฝ่ายยื่นขามาเนี่ยเราเนี่ยขนาดเราประกบชิดแล้วนะประกบชิดติดตัวอีกฝ่ายยื่นขามาซะงั้นเนี่ยขายาวนะครับแล้วก็แบบได้ประตูเฉย เนี่ยเขาจะมีเหลี่ยมตรงเนี้ยที่ผมบอกนะว่าเขาจะมีเหลี่ยมอะไรตรงเนี้ยที่ทำให้เราแบบโอ้โหอีกแล้วเหรออุ้ยทำไมเก่งจังเฮ้ยทำไมได้บอลก่อนตลอดเห็นไหม นี่คือขนาดรู้ก่อนแล้วนะ แล้วถ้าเกิดไม่รู้ล่ะ ไม่รู้ตัวนะนอกว่าแบบอีกฝ่ายมาจากไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยเรียบร้อยถูกป่ะ ดังนั้นผมถึงบอกไงว่าเกมในของนักบอลไทยทีมชาติไทยเนี่ย จะต้องถูกยกระดับตรงนี้อย่างมาก เพราะนี่คือสิ่งที่ผมเห็นไงว่า พอเราไปเจอระดับนั้นอ่ะมันจะต้องโดนอะไรแบบเนี้ย เราจะบอกว่าเฮ้ยลีกรับดีซ้อนดีปิดดี เขาเรียกไงเล่นเกมรับต่ำเหรอ สุดท้ายถ้าอีกฝ่ายทำไงผมถามแค่นั้นอีกฝ่ายทำแบบไบรตันน่ะทำไง โยนข้ามผู้เล่นเกมรับที่ตัวสูงของเรามาหมดเลย โยนข้ามนู่นนี่นั่น แล้วแบบมาจังวัดจังหวะอย่างเงี้ย แล้วผมต่อให้แบ็คเราลงมาทันด้วย แบ็คซ้ายขวาลงมาทัน อาจจะเป็นนิโคลัสก็ได้ หรือจะเป็นใครก็ได้ถูกไหม ที่เราชื่นชมว่าเก่งมาก แต่อะไรครับ มันก็จะมีจังหวะอย่างนี้ ถ้าอีกฝ่ายนะครับ ถ้าอีกฝ่ายแบบเล่นลูกนี้ใส่เราเล่นเหลี่ยมนี้ใส่เรา เห็นไหมนี่ขนาดเราตามแล้วนะถูกป่ะ ดังนั้นนี่คือสิ่งที่เราต้องยกระดับจริงๆนะครับ เราต้องยกระดับเรื่องของร่างกายจิตใจทักษะอะไรทุกอย่าง เราจะได้รู้แล้วนะว่ามันเข้มข้นขนาดนี้เลย เอาง่ายๆนะเอาง่ายๆนะครับเนี่ยนี่ขนาดตามนะเขายังยื่นอย่างนี้ได้เลย แล้วถ้าไปเล่นจริงสักขนาดไหนถูกป่ะ ดังนั้นเราต้องเตรียมความพร้อมให้ดีนะครับ